วันนี้พามาอัปเดตผลงานยาดูดซึมนะครับ หรือไกลโพเซตนี่ฉีดไปแล้ว แปลงนี้ ลงคลิปตอนฉีดตอนพ่นนี่ลงคลิปไปอยู่ครับ แปลงนี้ ตอนนี้ก็มาติดตามผลงาน ไกลโพเซต อัตราการใช้ก็ใส่ไม่เต็มปลากระป๋องนะครับต่อหนึ่งปี ไปเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันเลย แปลงนี้ก็เกษตรศาสตร์ห้าศูนย์นะครับนี่ ดูครับนี่ ผมสูงเกือบสองเมตรนะครับ เมตรเก้าสิบกว่า ตอนนี้ก็ห้าเดือนครึ่งครับกำลังจะเข้าหกเดือน นี่นี่ได้ถ่ายขึ้นไปข้างบน ต้นสวยๆนะครับ เกษตรศาสตร์ห้าศูนย์แปลงนี้ ไปไปดูผลงานยาฆ่าหญ้าดีกว่า ที่เราฉีดตายดีขนาดไหน โอ้เห็นดินแล้ว เสียศาสตร์นะครับนี่ มีแต่ต้นสวยๆนะครับ อันนี้แปลงนี้ก็เห็นอยู่แล้วแปลงนี้มันฉีดไปก่อนแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูทางในดีกว่า นี่อันนี้ก็ตายหมดแล้วนะครับนี่ มันจะค่อยๆตายนะครับ ต้นนั้นเนี่ยรกมากนะครับหญ้ามันสูง สูงเคียงนี่นะครับ เป็นเมตรครับ นี่ดินยังชื้นอยู่เลยนะครับนี่ ดูครับ ดินชื้นอยู่เลยครับนี่ ยอดก็ ยังสดใสครับ พอมาฉีดยาฆ่าหญ้าเรายอดเขียวเลยครับ สวยงาม นี่ก็ ตายหมดแล้วนะครับนี่ ก็ดูสะอาดขึ้นครับ ดูต้นนี่สูงๆนี่ ผมฉีด ไม่ได้เหยียบเลยนะครับนี่ นี่ต้นหมูนี่ นี่ นี่ดูเลยครับนี่ ยาพวกนี้สูงๆผมก็ ฉีดสูงๆไปเลยครับ เห็นไหม ตายไม่เหลือ สูตรผมเนี่ย ทำให้ประหยัดยาค่ะ ประหยัดยาด้วยครับ ฉีดสูตรนี้ ใช้ยาไกลโฟเซตตลาดทั่วไปแหละครับ ราคาถูกๆพอ เราก็ใส่ สารจับใบครับช่วย ก็เรียบร้อยไม่เหลือครับหมดนี้ เดี๋ยวไปดูถ่ายสวนดีกว่า ดูว่าครับรกขนาดไหนครับ ตายไม่เหลือนะครับ มันไม่มี มันไม่มีชะงัก มีแต่งามครับ ก็ดูยอดป่ะครับ ยอดยังสดใสครับ ก่อนมาฉีดยอดยังแบบ เหมือนไม่ค่อยเขียวขนาดนี้นะครับ พอแต่มาฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วยอดเขียวดี ดินแตกครับ ดินแตก เก็บยาแล้วดินเล่า ก็แปลงนี้ก็ตอนฉีดนี่มาลงคลิปอยู่นะครับ เข้าไปย้อนดูใน YouTube กอบลูกชาวนาได้ ตอนผมไม่ฉีดนี่ แต่ใครใจรอดนี่ฉีดสุดผมนะผมจะค่อยๆตายครับ เดี๋ยวไปอาทิตย์เดียวเราทำไมไม่ตายครับ ของผมนี่สองอาทิตย์ครับ อาทิตย์หนึ่งนี่กำลังแบบ กำลังออกอาการครับ มันตายเรื่อยๆครับ เดี๋ยวไปดูถ่ายสวนริมรั้ว พวกต้นยาเขาเรียกอะไร ท้ายสวนก็ ตรงนี้ก็ไม่ได้ทำรุ่นไม่ได้ทำอะไรครับปล่อยโลกครับลิ้นรั่ว ริมรั่วมันเป็น เขาลอก ช่องร่องไว้ครับเดี๋ยวดินพังก็เลย ให้ยามันเกิดครับ ด้านข้าง ตอนนี้ก็มาฉีดแล้วก็ โล่งเลยครับที่นี่ เดินมายากนะครับตรงนี้แบบ มันใบด่างครับ <laughs> ใบด่าง อันนี้มีสามต้นในกอในกกเดียว ด่างหนึ่งต้นสองต้นไม่ด่าง ดูดินครับ ดินแตกว่ะ กำลังจะหกเดือนนะครับนี่ ดูเอาครับ แต่ต้นยังก็มันขวบครับ ถือว่าดินค่อนข้างสมบูรณ์ครับอันนี้ปรับสภาพดินใส่ สามกระสอบครับ สารปรับสภาพดิน ไหลนิดนิด ก็ใช้รถไถ กลบนะครับไถกลบ เบิกร่องแล้วก็ไถกลบปุ๋ยทำรุ่นด้วย สะอาดครับทีนี้ วันนั้นมารกมากครับ มองแทบไม่เห็นเลย เรียบร้อยไม่เหลือ ได้ยามูนี่ก็มันก็จะค่อยตายเรื่อยๆครับนี่ ยาแก่ๆนี่ ก็โอเคครับรับชมคลิปก็ฝากกดติดตามช่องกอล์ฟลูกชาวนาให้ด้วยนะครับ ก็เข้ามาคอมเมนต์ได้ครับ อันนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์ครับฉีดปุ๋ยครับเฮ้ยฉีดยาฆ่าหญ้าครับ ไม่ได้ใช้เผาไหม้นะครับเป็นไกลโฟเซตครับฉีดไม่ให้มัน ผสมอัตราเท่านี้แล้วมันมัน ไม่มีผลกระทบครับ ฉีดยกสูงได้ ต้นโอ้โหสุดยอดเลย ต้นมันนะครับ สองเมตรกว่านะครับ ต้นมันยังก็อ้อยอะ ยังไงก็มีหัวครับนี่ ก็คลิปนี้ก็คงจะจบคลิปเพียงเท่านี้ครับมาพามาอัปเดตผลงานการฉีดยาฆ่าหญ้า เดี๋ยวดูลำมันนี่ นี่อันนี้มาดูอันนี้กันอันที่ฉีดก่อนครับอันนี้ฉีดก่อนไปนานแล้วครับ ตายแล้วตายอีกมันก็ตายเรื่อยๆครับยา นี่ นี่แรงจริงๆครับแปลงนี้ แปลงนี้ปลูกหลังครับอายุน้อยกว่าตัวนี้อีก ปลูกมาแล้วก็แรง เฮ้ยเราก็โดนทั้งน้ำทั้งแรงครับ ฝนน็อกอยู่ครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ ถ้าอยากดูหัวก็คอมเมนต์มาครับ แต่ตอนนี้รอจักเจ็ดเดือนจะพามาดูครับ ให้มัน ลงหัวดีๆก่อนครับกำลังลงหัวครับ มันแป้งนี่ ต้นสวยๆเลยนะครับนี่